สวัสดีครับร้านกรนะครับร้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งครับตัวนี้เป็น All Star On Sport นะครับตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับตัวนี้จะมีแถบหลังให้นะครับตรงแถบหลังจะเป็นวัสดุหนังนะครับ สีอ่อนน้ำเงินนะครับตรงกลางนะครับจะเป็นผ้านะครับตัวรองเท้าจะเป็นผ้าหมดเลยนะครับผ้าแคนวาส ตัวเก่าจะเป็นตัวนี้นะครับดำขาวนะครับอันนี้คือตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตรงโลโก้ตรงลิ้นนะครับจะปักด้วยด้ายนะครับไม่ใช่สกรีนนะปักเลยนะครับ สวยเลยตัวนี้ออกสี ครีมเทาๆนะครับ ประมาณนี้นะครับสีครีมเทาๆนะครับก็เบอร์รองเท้านะครับ 4 5 6 7 8 9 10 11นะครับไม่มีไซส์ครึ่งนะครับ ก็สนใจทักมาได้เลยนะครับร้านเปิดทุกวันส่งของทุกวันนะครับไม่ขายของปลอมนะครับที่ร้านขายแต่ของแท้มือหนึ่งเท่านั้น ดูแบบราคารุ่นอื่นได้ที่ไลน์นะครับ @krn นะครับจะมีรูปพร้อมราคามาให้นะครับร้านก่อนนะครับฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับร้านก่อนนะครับร้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งครับร้านเปิดทุกวันนะครับทางร้าน รับสั่งสินค้านะครับ Nike Adidas นะครับ New Balance นะครับทุกรุ่นทุกแบบเลยนะครับ ก็ Converse Vans ยังขายอยู่นะครับก็ดูแบบได้ที่ไลน์นะครับ @krn นะครับจะมีรูปพร้อมราคาให้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกรุ่นนะครับทุกแบบเลยนะครับ รุ่นที่ไม่มีขายแล้วก็พอหาให้ได้นะครับสนใจรุ่นไหนแบบไหนก็ทักมาได้เลย Nike Panda รองเท้าเด็กก็มีนะครับประมาณนี้เลยไซส์เด็กเลยนะครับ ก็มีทุกรุ่นนะครับ Converse กับ Vans ก็มีตัวใหม่ๆก็มีนะครับดูที่ไลน์นะครับเหมือนเดิมนะครับ @krn นะครับร้านเปิดทุกวันนะครับส่งของทุกวันนะครับตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่ได้มา วัสดุดีมากนะครับดูได้ที่ TikTok นะครับหรือไม่ก็ที่ YouTube ก็มีนะครับชื่อเดียวกันเลยกร Converse Vans นะครับ โปรโมชั่นก็มีที่ Shopee ก็มีนะครับที่ LINE ก็มีนะครับหรือไม่ก็ที่ Facebook ร้านกรนะครับฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ